เก็บคนบางคนเก็บไว้ในใจ ไม่พอ
โต๊ะต่อไปนะครับ โต๊ะต่อไปนะฮะหลังจากโต๊ะนี้
ทำไมอ่ะ
Happy Hour นะครับห้ามแง้มไพ่นะครับผม
โอ้โหเหี้ย
มาแล้วช่วงเวลานี้บอกเลยช่วงเวลาน่ากลัว
ถอด เสื้อออก
<laughs> ห้ามแง้มนะฮะต้องมั่นใจนะครับผม
มั่นใจอ่ะ
จะลงเท่าไหร่หรืออะไรมั่นใจกับตังค์ตัวเองนะฮะ
เอาอะไรไปมั่นใจวะ
ห้ามแง้มนะฮะตาต่อไปนะฮะ
คือหลังคือจบตานี้แล้วตาต่อไปไม่ให้ดูใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ว่า bet all in อะไรกันปกติแล้วแต่ใจมึง
แล้วแต่ มึงมั่นใจกับไพ่ในมือมึงแค่ไหน
เหี้ยกูเช็คยาวแล้วกูบอกให้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Happy Hour บอกเลย
นี่มันคนเล่นเล่นแร่แปรธาตุนี่หว่า
<laughs> ใคร
นี่พวกมึงอะ
อุ๊ย
โอ้โหโอ้โห
กูไปดีกว่าเฮ้ยกูไปดีกว่า
อันแน่เงียบเงียบอันนี้เงียบบอกเลยว่าไพ่มันดี
ไม่มีหรอก 10อะ
ไพ่อดัมมันดีรอบนี้บอกเลยเงียบอย่างนี้
ใช่ไง10ไปอยู่ที่คนอื่นหมดแล้วไง
ไอ้ที่นี่รอโฟร์
เนี่ย เออ
ไม่เพลินหรอกตาหน้าถึงจะเพลิน
อืม
แสดงความเป็นเจ้าของนิดนึง
อะไรอ่ะ
400พอ
โอ้โห แม่งแสดงว่าแม่งไม่มั่นใจเท่าไหร่
ไฟขับจะจบใน5 นาทีนะครับ
โอ้โหกูว่าแล้วไพ่มันต้องโคตรดีอ่ะ
วายวะใจ
ตานี้ไม่เท่าไหร่
ตานี่แหละ
ตาต่อไปเนี่ยแหละของจริง
<laughs> อย่าแง้มนะฮะทุกคน
แต่กูแอบแง้มแป๊บ
เอ้ยไม่ได้มึงต้องมั่นใจในไพ่ตัวเองจิตวิญญาณของไพ่มึง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูรีโต๊ะอ่อนได้ไหม
เชื่อมกับการ์ดไง
<laughs>
ไม่มันยังเลือกเงินที่จะลงได้ไง
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งออินมากูหมอบเลยนะ มันไม่มี
ไอ้เหี้ยการพนันอย่างบ้าคลั่งอย่างเงี้ยมันต้องลองดิวะ
<laughs> อะไรไงลาก
มันต้องลองดิวะ
มาแล้ว
เท่าไหร่วะน่ะไม่เห็นตังค์ด้วยเฮีย
1K 1K 1K
1,000 1,000
1,000มันสบายสบายอยู่แล้วมา
เออ
นี่ไม่มีหลุยส์วิตตองแน่สัตว์ <laughs> มา มาสามใบมา
นี่มึงบ้าปะเนี่ย
ดูเรียบร้อย
โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
บอกเลยกูต้องมีแจ็คแน่นอน
เล่นอย่างนี้มันไม่มีการวิเคราะห์อะไรเลย
เขาจากไพ่ในฟอบอย่างเดียวไงว่าเฮ้ย
ฮะ
ช่วย
มึงน่าจะเข้าของมึงหรือเปล่า
กูต้องมีแจ็คแน่ๆกูบอกเลย
นี่เกมวัดดวง
เกมวัดดวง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 
ไอ้ พี่ พี่ว่าเอดอยู่กับพี่ว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นจริงหรอก
ผมว่า แต่พี่ว่าเอ็ดอยู่กับพี่ใช่ไหมแต่แ
ไอ้เหี้ยแต่ เราคือ
เออ
จ็คอยู่กับผม
Three of a kind เลยนะเว้ย
เฮียเมื่อกี้มุมโต๊ะกูมันสั่นไหวสัตว์
ซอฟเจ <laughs>
ไอ้เหี้ยมึงเอาตังค์มาถลุงอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย ใครแม่งแอบดูไพ่กูจิ้มตาเลยนะไอ้สัตว์
ขอดูใบที่สี่หน่อย ขอดูใบที่สี่หน่อย
มึงเอาตังค์มาถลุงงี้ไม่ได้นะเว้ย
โอ้แล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้
คอโต๊ะพอไหมพี่ผมว่าคอโต๊ะพอไหม
ฝรั่งล้วน
ไม่ว่าจะออกเอ็ดหรือจะใครว่าจะออกควีนหรือจะออกเอ็ดมันมีตายกูบอกเลยวันเนี้ย
20,000นี่คือมึงสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะเว้ย
<laughs> มา
มึงสามารถมีเงินลงทุนใน turn หน้าได้โอ้โห
นั่น
โอ้
full house กูต้องมาแล้ว
กูบอกแล้ว happy hour แบบเนี้ยมัน
เอา
ไอ้เหี้ยกู full house แน่บอกเลย
โอ้แม่งเป็นตาที่เหมาะเจาะกับ
บอกเลย
happy hour มากเลยสัส
บอกเลย จิตวิญญาณ จิตวิญญาณมันบอก
ไอ้เหี้ยกดไปเท่าไหร่วะน่ะ
ไม่ใช่หรอกไม่จริงไม่จริง
6,000เลยเหรอวะ
ไม่จริง
ไอ้สัส
วิญญาณมันบอก
เอลซ่าว่าไง
ชีวิตอ่ะมันมีครั้งเดียว
โอ้ยตายแล้ว
ไอ้เหี้ยซ้อมเจ
เอาแล้ว บอกเลยล่มจม
ไอ้เหี้ยเราลงทุนมาแล้วไงเราจะเสียดายไงใช่ปะล่ะ
บอกเลยว่าล่มจมตอนนี้ล่มจม
ไอ้เหี้ยปอนมึงกดมา 18K ไม่ได้นะเว้ยปอน
เรียบร้อยไหนไหนอุ้ยคิงยังไง
มึงกด 18K ไม่ได้นะเว้ย
คิง เลขเลข
กูบอกแล้วกูต้องมี
ฝรั่งเอาปุ๊บเกี่ยว
โอ้ยไพ่กูเหี้ยแน่เลยไม่เปิดไพ่โอ้โห
นี่เนี่ย
โอ้โหถ้ากูมีแจ็คกูก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
ใครได้ฝัดวะ
โอ้โ
เมา
โอ้โห
ห โอ้โห
บอกแล้วว่าพี่เชื่อมั่นไงใจ
ไปหมดแล้วไพ่กูไอสัตว์เอ้ย
ไปหมดแล้วกู
วันละครั้งสำหรับ
อ้าวผมได้อะไรมา
happy ได้อะไร
ผมยังมีเหลือ37,000เนี่ยผมได้อะไรมา
เอาก็ได้ปัดไง
ได้ฝัดไงชนนะ
ที่มันวันของซอฟเจไอ้สัตว์
เอาเงินคืนหน่อยแล้วกันพี่ก๊อฟ มา ขอคืนมั่งพี่เอาไปเยอะเหลือเกิน
ที่วันของซอฟเจอะ
ไม่ได้ rebuy เลยอะ
17K
วิทเนียเปลี่ยนมือ
ยังไม่ได้ rebuy เลยอะ
โอ้แต่ไพ่แม่งสวยจริงเมื่อกี้นะเฮียวัดกันโคตรมัน
ยืนทิ้งกัน
โอ้โห
โอ้โห
เออเฮียจะได้ไอ้นี่ เหลืออยู่600
<chuckles>
โอ้เตะข้างเตะ
อ๋อ 600 600 ตกใจ
เหลืออยู่ 600ไม่มีอะไร
ตกใจตกใจ
ยืนเฉยๆยืนเฉย
ตกใจ
มันจะนั่งสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างงี้ไม่ได
ๆไอ้เฮียเมื่อกี้ achievement unlock เลยนะเว้ย
้
ทำไม
ได้อะไรวะ Land of the Dead เฮียอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อนี่ In the land of the blind
ในดินแดนของผู้ตาบอดเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ Achievement นี่คือ go all in without looking at your whole card and win
กี่โมงแล้ว
ก็ใช่ไง
ตี 1แล้ว
<laughs> กูจะปลดอาชีพล็อกให้อาชีพเมตให้พวกมึง ไพ่เหี้ยอะไรน่ะ
ยืนทิ้งไว้อะ
ไอ้เหี้ยปอนแดก
โอ้ยไม่สเตทละ
ทีอย่างเงี้ยได้ไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> เหี้ยที่ตายใหญ่ๆอะไม่ได้เหี้ย
เมื่อกี้พอร์ต100,000อะ
อืม เออรีบายมาซะที
ไอ้สัตว์เฮ้ยเงินกู
กูบอกแล้วอย่าตาม
เอามึงยังไม่เล่นก็ได้ไงตามเมื่อกี้
เอออย่าตามกูมาเมื่อกี้กูบอกเลย
บอกแล้ว
<laughs>
พี่บอกใจแล้วว่าพี่มีใจ
ใจ
ตาหน้านะครับแอปปี้อาวนะฮะตาหน้า
เฮ้ยทำไมมันวนมาเร็วจังเลยวะ
รอเล่นรอ
คนอย่างกูอะใจผีพนันอยู่แล้ว
โอ้ยไพ่แม่ง ได้อยู่นะ
อื้อหือ
ไม่ได้เพราะเฮียนี่แจกเลยไอ้สัตว์กูบอกเลย
เหี้ยจริง เหี้ย
<laughs> ไพ่ได้อยู่นะแต่ไม่ได้เพราะเฮียนี่แจกแหละบอกเลย
บนมือดีมากเลยอะแต่พอเหี้ยนี้แจกก็ไม่ดีแล้วอะ <laughs> เหี้ย อะไรที่เคยเห็นก็จะได้เห็นยังไงนะ
อะไรที่เนนเห็น มันเคยเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันไม่จริง <laughs> ใช่ปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
ไม่ใช่มึงก็ผิดตั้งแต่แรกเลยไอ้เฮีย
อะไรที่มีมันมีหรือมันไม่จริงคือเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะน่ะ
อะไรกัน
<laughs> เธอจะเอาอะไร อืม
เหมือนกับโจร
ที่อย่างเงี้ยไอ้เฮียโดดไปนู่นไอ้สัตว์ เฮ้ยกดผิด
โอ้โหลั่นมาไกลเว้ยฮะ
ไอ้เฮีย
กูว่า
ใช่หรือเปล่า
กด ทำไมมันชอบเลื่อนวะ
ใช้สกอร์ขึ้นลงเด
อ้าวเหรอมันทำได้ด้วยเหรอ
ได้รูดขึ้นรูดลงปรืดปรืด
เอ้าเฮียซอฟเจเอาด้วยนะ
ก็ซอฟเจเขามีไงซอฟเจแดกแล้วไอ้สัส
เฮียเหรอโพดำสองตัวเลยเหรอ
ซอฟเจเขามีไม่ใช่โพดามอันนี้เขาเรียกว่าดอกจิก
ไอ้เฮียกดลั่นนั่น
แต่เหี้ยตัวเดียวไม่พอคุณครับเลิฟ
สองคู่ <laughs>
อดัมเขาวัยรุ่นสร้างตัวว่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นเขาไม่เกี่ยวอะไรกันกับเหตุการณ์นี้เลยนะ
ตั้งแต่มึงเป็นดารานี่รวยเอาเลยเอาเนาะ
เลยเฮียอะไรเมื่อกี้โดนเกือบหมด <laughs> จาก 3-4 หมื่น
แต่งนอนสะออนอ่อนนะปีตะคักกันร้อนจอนแล้ว
Girl
อะไรก็ร้อนจอดแลบแปลว่าอะไร
อ้าวฟุกกะล่อนเนี่ย
ก็ เออพี่ไม่รู้จักเหรอวะ
ไม่รู้จัก
กูก็ไม่รู้ ทำไมต้องเอาเวลาไปถอยหมอนวะ
อะไร ถอนหมอย <laughs> โทษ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 
Happy Hour เมื่อกี้ต้องคลิปเดี่ยวเลยนะแม่ง
โอ้โห สั้นนะเดี๋ยวมัน สั้นๆงี้ก็เอาเหรอ
โอ้
ฮามันฮาเดี่ยวเดี่ยวไปเลยพวกเนี้ย
ปกติกูตัด 10 นาที
เออ
กูลงทำไมเนี่ยเฮียไพ่กูเฮียมาก ไม่
อยู่กับคุณนี่ก็ควรพักกันสักนิดแล้วถ้าทำร้ายแค่หัวใจนะเป็นพีช ซิกสักบีสไง
โอ้
แกจะถึงมิลลี่ อ่ะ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 
อืม
ลูกกันรอดูสกัดตะปุ่น คิง สวยงาม
อ่ามา อะโธ
แบ่ง
โอ้ยแบ่งได้ไงวะเฮีย
อ้าวมีแจ็คเหมือนกันก็ต้องแบ่งกันดิ
พี่ก็ลุ้นคิงใช่ไหม
ใช่เออพี่ก็ลุ้นจริงเหมือนกันแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไพ่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอพิรพาส
อย่างนี้แน็กเห็นมือพี่แน็กเห็นมือตัวพี่ไหมว่ามันกำลังทำอะไรอยู่
ไม่ มันไม่เหมือนกันด้วยมันจะเห็นไม่เท่ากัน
มันกุมมืออยู่อะ
ไม่เห็นไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
น่าจะไม่เหมือนป่าวะ
มันกุมมืออยู่
โอเค
ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร
เออมันคือมันกุมมืออยู่เฉยๆใช่ป่ะ
อะไรวะน่ะ
6 8 6 7 8 9 10อะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อ
อืม
ผมจะมาทวงอาณาจักรผมคืนพี่ก๊อฟ
อะไรมันเป็นของพี่มันคือของพี่มาก่อน
อย่ามึงอย่าพูดว่าพี่ปอน
I wonder
<laughs>
มึงหยุดชะงัก เมื่อกี้มึงจะพูดว่าพี่ปอนใช่ไหม
how I wonder why
ไม่ใช่คือน้ำลาย หมอบแม่งเลยเฮ้ย รอบนี้เล่นมายากลไม่หมอบว่ะ ให้มามาซิตา พาเธอไม่รุนมาในวันนะ เธอเข้าคู่ให้กูสักดอกเถอะ เรียบร้อยกูจบแล้ว ดูแล้วมันจะดำก็ดักเล่าดีกว่า ก็เลิกตัวเองเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาดได้ป่ะเดี๋ยวไว้
อุ้ย
แบดเทเบิล ผมไม่เป็นคนอยู่แล้วในปล่อยใจขออ่อน อย่าทำตัวแบ๊วอยู่บ้านซาลีโดแล้วเราเป็นซาราติโน
เอาตังค์ไปเลย
โอ้ยห้ามอยู่ที่ใจนี่เอง
พี่ปอนสองคู่
พูดเดียว
คู่แปดแต้มเยอะกว่า ผมก็ลุ้นห้าอยู่ห้าอยู่ที่ใคร
ไม่มี
ลุ้นห้าอีกใบหนึ่ง